นี่พี่ใช้อันหลังเฉยๆเขาเรียกว่าสติกเกอร์ข้างหลังเฉยๆสติกเกอร์ข้างหลังเฉยๆเนี่ยเออ ใจ ก็ที่มาบอกห้องแม่บ้านบอกว่าห้องเพห้องเพ ยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ยเพิ่งตื่นมาเกี้ย เมื่ออ้าว <laughs> พี่กวางสวัสดี เมื่อคืนนิยายที่เราเขียนสนุกไหม นิยายอะไรวะ นิยายอะไรอะอ้วน ว่านเดี๋ยวตอนเที่ยงอ่ะเขาจะไปหานะเขาจะขับรถไปจากกำแพงแล้วไปหา พาเธอไปกินข้าวถ้าเราทำได้เธอจะให้อะไรเราเธอไปไหนแล้ว ถ้าเราทำได้เธอจะให้อะไรเราแต่ไม่มีคนให้ของขวัญเราเลยเนี่ยเอาหายไปไหนหมดอ่ะไม่มีส่งของขวัญให้น้องเลยดอกลงกุหลาบสักดอกห้องคุ้นๆห้องเราเอง เธอดู นี่คือห้องเรา เธอดูห้องเรา มันเป็นปลาหมึก นอนดึกไหม นอนดึกไหมถามพี่กวางเลยนอนดึกไหมอะ นิยายที่เราแสดงเองไงเมื่อคืนอะแสดงเก่งอะเราอะอี ขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญ เดี๋ยว ทำไมพ่ออยู่เดินเมื่อคืนไปทำอะไรมาเมื่อคืนไม่ทำอะไรหรอกค่ะที่เพลียนี่คือไปกินชาบูใช่ไหม แล้วมันแบบว่า มันปวดท้องอะ เมื่อคืนไม่ได้นอนเลย ปวดท้องหัวก็เหม็นด้วย เมื่อคืนก็เลย ไม่ได้อะไรเลยอ่ะเสียใจ ไปกินชาบูมาก่อน เขียนเองแสดงเองจนตี 2อ่ะ พี่กวางให้เราพูดหรือ พี่กวางเขียนว่าอะไรอ่ะพี่กวางจะให้เราพูดเหรอ ตี 2เลยเหรอวัน ตี 2เลยเหรอตื่นไปทำงานไหวแล้วเรา แสดงจนตี 2ไปทำงานไหวแล้วเนี่ย แล้วบอกว่าเราท้องเสียอ้วน เล็บยาวดิ อ้าว ก็ไว้เล็บปกติดิต้องทำอะไรอะ ไม่ได้ทำอะไร เออ ไม่เห็นต้องทำอะไรเลย เล็บยาว ก็ไม่ได้ตัดอยู่แล้วอะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรครับ ตัดทำไมครับ สองข้างด้วย เป็นคนตรงๆอะครับ เล็บยาวครับ ก็ไม่ทำอะไรกับนี่ ไอ้อ้วนนี่อ้วนนี่ปวดน้องอะอ้วน ก็ไม่ได้ทำอะไรจะตัดทำไม ชาบูรุ่น ไม่กินชาบูมาท้องเสียนะจนถึงตี 2นะ อยู่ที่บ้านอยู่ครับเดี๋ยวจะขับรถไปหาพี่กวางครับถ้าตอนเที่ยงพี่มิ้นขับรถไปหาพี่กวางได้พาพี่กวางไปกินข้าวได้ทุกคนจะให้อะไรพี่มิ้น โอ้ต้องให้อะไรพี่มิ้นเลยนะ จะให้อะไรบอกก่อนถ้าไม่ให้อะไรนี่ไม่ไปครับ นอนอยู่บ้านดีกว่า วันนี้วันหยุดเรา เมื่อวานไปเจอแต่แม่น้องมิ้นอยู่ไหนคะอยู่บ้านค่ะ ได้แน่นอนได้อะไรได้อะไร น้องมิ้นอยู่ไหนคะอยู่บ้านนะคะ พ่อบ้านถึงกับต้องคานเลยเมื่อคืนทำอะไรกันเนาะคานเลยเด็ก กินผสมสองหม้อเลย พี่มิ้นต้องเหาะไปแน่ๆเลย โคราชร้อนไหมไม่รู้เลยอะค่ะ ให้ตัวเราเลยไม่เอา เราให้ตัวเธอยังไม่ได้ เอาท้องเสีย บอกว่าอย่าเถียงอย่าเถียงบอกว่าอยู่ห้องที่กำแพงเพชร พี่กวางทำงานครับใช่อย่าเถียงดิ นี่เป็นสกรีนพื้นหลัง พี่พลอยอย่าเถียงน้องมิ้นน้องมิ้นอยู่บ้านน้องมิ้นพี่พลอยอยู่ในห้อง เดี๋ยวน้องมิ้นจะไปแต่งตัวน้องมิ้นเห็นเสื้อพี่กวางตัวนึง ทำไมของน้องมิ้นไม่ได้น้องมิ้นจะยึดของมันพี่กวางไปน้องมิ้นจะยึดของน้องกวาง ห้องไม่คุ้นห้องไม่คุ้นคุ้นอะไรมี่ น้องมิ้นต้องการอะไรบอกมาพี่หมีภูเดี๋ยวจัดให้อุ้ยน้องมิ้นนั่นนะน้องมิ้นอยากกิน อยากพาพี่กวางไปกิน อยากกินก๋วยเตี๋ยว อยากกินก๋วยเตี๋ยว อยากกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียว อยากกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวนะ กินถ้วยเดียวก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวจริงๆนะ อย่าเถียงดิ บอกว่าอยู่วันพักผ่อนหรือไงคะใช่ค่ะวันนี้วันหยุดค่ะ หยุดตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ อ้าว โคราชก็แค่ปากซอย สวัสดีค่ะ ย่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวตัวเดียว ไม่เถียงนะไม่เถียง โอ้ยไม่จะขับรถไปหาโอ๊ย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 จะขับรถไปหาพี่กวางไง อ่ะ โวยวายเก่งดีไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อชอบไหมพี่เป็นร่างสองร่างสามเนี่ยแล้วสุดท้ายนะแล้วก็เราก็เป็นคนที่ไม่น่ารักสำหรับใครๆแล้วก็มองว่าเราเป็นคนดับแฟนคลับแล้วก็มองว่าเราอะนะเป็นคนอันนี้แบบอ๋อกับแฟนคลับอย่างนั้นงี้งี้กันนะถ้าใครติดตามตั้งแต่แรกจะรู้นิสัยเราหุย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  เดี๋ยวลง ห้องแม่ที่ไหนห้องพี่อย่าเถียงดิอย่าเถียงดิ เชื่อเชื่อไหม นะโมตัสสะนะโมตัสสะ ขอล่างแปด ล่างแปดไปล่าง แม่ไปไหนคะพี่กวางน่าจะไปทำงานนะคะเดี๋ยวพี่มิ้นจะไปหาพี่กวางพี่มิ้นต้องไปอาบน้ำแล้วกว่าจะขับรถไปหาพี่กวางโอ้ยใช้เวลานานมากเลยนะ7 ชั่วโมงจะถึงเที่ยวทันไหมเนี่ยถ้าทันนี่สุดยอดมากเลยทุกคนจะต้องเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวพี่มิ้นนะ ถ้าไม่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวพี่มิ้นนะพี่มิ้นจะงอนด้วย ต้องเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวพี่มิ้นนะ มากี่ก๋วยเตี๋ยว โอเคเชียร์ปะ แล้วแอบดูกันใช่ไหมเนี่ย ถามจริงแอบดูกันใช่ไหม แอบถามดูนะแอบดูกันใช่ไหมเนี่ย วันนี้ต้องได้ตัดเล็บแล้วแหละเล็บยาวมากเลย พี่กวางไม่โอเค เพราะเนื่องจากเล็บยาว พี่กวางไม่โอเคนะเพราะว่าเนื่องจากเล็บพี่มิ้นน่ะยาว พี่มิ้นต้องตัดเล็บแหละพี่มิ้นกลับว่าจะไว้ยาวแล้วก็ทาสีเล็บด้วย ทำไมอ่ะทำไมพี่กวางไม่ชอบอ่ะพี่มิ้นไว้ยาวอ่ะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวโคราชมีอะไรที่อร่อยอร่อยบ้างดูก่อน ก็เล็บยาวก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรโอ๊ยเอาแคปเฉยเลย ก็บอกว่าเล็บยาวไม่ได้ทำอะไร พี่กวางบอกว่าเห็นเล็บยาวพี่กวางบอกว่าไม่ให้ทำอะไรเลย ไม่เข้าใจพี่กวางแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเล็บด้วยอ่ะ อย่างอื่นทำไม่ได้หรอ ฮะ พี่กวางอย่างอื่นทำไม่ได้หรอต้องทำเล็บอย่างเดียวหรอ นะ หนูไปเรียนก่อนนะคะพี่มิตรจ้ะจ้ะเป็นเด็กเป็นเล็กต้องเรียนหนังสือนะคะอย่าแอบดูนะ ร้านนี้อร่อยอร่อยอร่อยน้องส้มพนักงานก็บริการดี work มาก work มากแต่เป็นเพราะพี่เนี่ยแหละพี่กวางสั่งสองหม้อกินผสมกันไง แต่อร่อยจริงบริการดีมาก กะว่าจะไปอีก อร่อยเนื้อดีมาก ร้านไหนน้องส้มมั่วละพี่วินอยู่บ้าน เออพี่วินอยู่บ้านส้มมั่วละมั่วละส้มมั่วละ เป็ดเป็นเนี่ย เป็ดเป็นอย่างเงี้ย แฟนน่าเปลี่ยนไป แฟนน่าเปลี่ยนไป เดี๋ยวจะต้องไม่อาบน้ำนะเราก็จะต้องแบบ จะต้องไปรับพี่กวาง ไปกินข้าวแล้วก็จะต้องแบบไปดูเสื้อแฟนคลับด้วยนะ พี่กวางให้มาแพ็คเสื้อแฟนคลับอ่ะไม่เข้าใจพี่กวางเหมือนกันเลยอะ บ้านกิ๊กดิใช่เราอยู่บ้านกิ๊กเธอ คิดถึงอ่ะมาหาหน่อยดิวัน วันคิดถึงอ่ะ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปรับแฟนไม่ทันนะคะเดี๋ยวแฟนโมโหหิวหน้ายิ่งโทรมๆอยู่เมื่อคืนบอกว่าตี 2เลยอะ <coughs> ลุยไปหมดเลย พี่เข้ามาครั้งแรกอะไรนะพี่เข้ามาครั้งแรกพี่ชื่อเอ๋ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะฝากเนื้อฝากตัวอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องฝากหัวใจด้วยนะคะ วันนี้ พี่มิ้นท์น่ะจะเป็นรับพี่กวางไปกินข้าวนะคะ ตี 2ไม่รู้ดิถามพี่กวางแต่เดี๋ยวคืนนี้พี่กวางไลฟ์แล้วถามพี่กวางนะว่าตี 2นี่คืออะไร แต่ว่าเล็บยาวนะ บอกเลย เชื่อต้องเชื่อพี่มิ้น อย่าให้เป็นร่างสองอีก อ๋อไม่น่าขอบคุณนะคะคืนนี้ได้ป่ะไลฟ์ค่ะไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ ไลฟ์ไลฟ์ พี่กวางไม่ไลฟ์พี่มิ้นก็จะไลฟ์ คิดถึงแฟนอ่ะทุกคน อยากไปหาแฟนแล้วอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมแฟนแบบแฟนหายไปไหนอ่ะทุกคน คิดถึงแฟนอ่ะ <laughs> คิดถึงแฟนอ่ะทุกคน ทำไมอ่ะแฟนหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ คิดถึงแฟนอ่ะได้ไหมอ่ะมันต้องไปหาแฟนแล้วไม่อยากห่างกับแฟนเลยอ่ะถ้าแบบว่าไปถึงพี่กวางที่โคราชแล้วอ่ะจะไปนั่งกับพี่กวางที่ทำงานได้ไหมอ่ะคิดถึงแฟนอ่ะคิดถึงมากๆเลยอ่ะคิดถึงมากๆอยากกอดอ่ะไม่อยากกอดคิดถึงแฟนอ่ะ มีกิ้วกิ้วกิ้วคนมีแฟนอ่ะ คนไม่มีแฟนไม่เข้าใจหรอก คนไม่มีแฟนนะไม่เข้าใจหรอกนะว่ารู้สึกยังไงอ่ะคนมีแฟนอ้าว เฮ้ย ไม่ใช่ห้องเราใช่ไหม มันเสียงเปิดประตู ว้านี่มันกี่โมงมันยังไง ว้า
อะไร
นี่มันกี่โมงมาทำไมทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงกิ๊กพี่มา แล้วทำไมไม่ปิดประตูทำไมต้องมาแล้วเปิดประตูอย่างนี้ทำไมต้องใช้กุญแจเปิดประตูออกมามาทำไมแล้วไม่บอกไม่ทำงานนี่ลง ไอ้อ้วนมาทำไมตอนนี้
อ้าวก็เมื่อกี้บอกคิดถึงแฟนคิดถึง
ก็คิดถึงแฟนแล้วทำไมอ้วนต้องหาตอนนี้เขาไลฟ์อยู่เนี่ยอ้วนไม่เห็นเขาเหรอ โอ้ยมันจะรีบมาทำไมอ่ะ
ก็ต้องบอกคิดถึงแฟนคิดถึงแฟนอย่างเงี้ยก็เลย
แต่ว่าไม่ทำงานหรอ มันจะมาทำไมเนี่ย
อ้าว ก็เธอบอกว่า
ก็ไม่ได้ก็จะไปอาบน้ำก่อน
อ้าว ก็บอกว่าคิดถึงไง
ทุกคนเชื่อพี่เนี่ยคือเสียงวิดีโอของพี่กวางที่พี่อัดมาไว้แล้ว
ได้อีกเหรอยังแถได้อีกเหรอ
ได้ อ๋ออันนี้กิ๊กพี่นะทุกคนอย่าให้พี่กวางรู้นะคะว่าพี่กิ๊กพี่มาหาพี่ที่ห้อง ขาวสวยหุ่นดี
เอากินไหมเนี่ย
กินเธอเหรอตัดเล็บก่อน เอาการตัดเล็บไม่ได้ตัดก่อนอยู่ดีๆอ่ะกิ๊กก็ชวนให้กินเฉยเลยอ่ะทุกคน
ไม่ใช่แล้ว
อยู่ดีๆเฮ้ยคือพี่ยังไม่พร้อมไม่อยู่ดีๆจะให้พี่กินได้ยังไงคือสภาพพี่เพิ่งตื่นนอนทุกคนพี่ไม่ได้ไม่ไหวอ่ะ อยู่ดีๆถามว่ากินไหมอย่างเงี้ย
หมายถึงกิน
กิ๊ก พี่นี่ไม่ไหวจริงๆเลยกิ๊กพี่นี่ไม่ไหวจริงๆเลยแบบกินไหมเนี่ย คือพี่ไลฟ์อยู่ไงทุกคนถ้าแฟนพี่เห็นนะตายแน่เลยอ่ะ โอ้ยอ้วนไม่ทำงานกันแล้ว
ไหน
กี่โมงเนี่ย
เอากับมาอเมซอนมาให้
เอามาให้กินเหรอมาให้กินก็มากินมา ตัดเล็บก่อนมา กินแค่ไม่กี่นาทีก็ได้อะ ถอดเสื้อมาเลยนะจะได้กินทีเดียว พร้อม อ้าวพี่มิ้นอยู่ไหนเนี่ย พี่อยู่บ้าน เดี๋ยวพี่จะไปหาพี่กวาง
แล้วก็มากินบนที่นอนนะ
กิ๊กบริการดีมาก
ถ้าหกนะ เปิดไฟกัน
ง่วง หิวข้าวมากกว่าทำไมว่าไม่เอาข้าวให้กินก่อนนะ
สั่งแล้วสั่งแล้วค่ะ สั่งแล้ว แต่ว่าไม่ได้ถามแต่ว่าจะออกไปกินข้างนอกตอนแรกพี่ดาวบอกว่าให้สั่งให้เธอด้วย
ยังไงไม่เข้าใจ
เพราะมีไอ้นี่จัดประชุม conference
คือ ให้กินที่ห้องไม่ให้ออกไปไหนแล้วใช่ไหม
ไม่สั่งมาเผื่อเฉยๆแล้วตอนเที่ยงก็จะออกไปกินก็ไป
ไม่ไปแล้วอยู่เนี่ยแหละ
ก็ได้
ใช้เวลานะ
เอาไว้นี่เหรอ
ตอนเย็นค่อยไปเอามาเนี่ยแหละ
นี่นะ
แล้วไปแล้วเหรอ ทุกคนอยากเห็นหน้ากิ๊กอะ
ไม่
คนอยากเห็นหน้ากิ๊ก
อะไรอ่ะ
อ้าวหน้ากิ๊กว่ะอันนี้เธอพัดลมอะแรงมากเลยนะเนี่ย
ก็เธอแหละเปิด
ไม่เอาหันไปทางนู้นก็ร้อนดิ
ไม่ร้อนหรอก
อ่ะหน้ากิ๊กแฟนพี่นะเอ้ยหน้ากิ๊ก
หน้าใคร
หน้ากิ๊กหน้ากิ๊กพี่ อ่ะ
กิ๊กไงเป็นกิ๊กไงก็ทำอะไรก็ได้ไง
มีเลนใหญ่ด้วยเว้ย
พี่มิ้นคะพี่มิ้นขาพี่มิ้นคะพี่มิ้นขา โอ๊ยเธอเล่นใหญ่กว่าเรา
กิ๊กสวยปะ
น่าคุ้นๆว่ะ
ทำไมอะเล็บยาวแล้วทำไมอะอ้วน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น่ะไม่ได้เดี๋ยวโดนแบนนะ
เดี๋ยว นะ
กิ๊กพี่สวยไหมทุกคน ตอนแรกอะพี่สงสัยว่าเขาเป็นตุ๊กตายางหรือเปล่า ดูดิ ใช่ไหม ตีสองเลยอะเมื่อคืนกิ๊กพี่อะ
ตีสองเลยนะ ขี้แตกยันตีสอง
เดี๋ยวพี่จะไปหาพี่กวางนะคะแต่ว่า
ไปสภาพนี้อะ
ไม่ดีต้องอาบน้ำก่อนแล้วแบบ แต่กิ๊กสวยว่ะ
แฟนไม่สวยใช่ปะกิ๊กสวย
เดี๋ยวค่อยไปหาแฟนทีหลังก็ได้กิ๊กสวยมาก กิ๊กสวยเนี่ย
ตุ๊กตายางก็มา
ตุ๊กตายาง พี่คิดว่าเป็นตุ๊กตายางเนี่ยซื้อมา350,000ทำอะไรได้บ้างทำได้ทุกอย่างเลยนะทุกคนกิ๊กพี่อะ เขาเป็นตุ๊กตายางทุกคน
เมียหรือกิ๊กพ่อวะ
เขาเป็นตุ๊กตายางทุกคน รีวิวไอติมเมื่อคืนหน่อยครับไอติมอะไรด้วย ติมอะไร
ไอติมเมื่อคืน
ทำไมอะ
พี่มิ้นตักให้
ทำไมอะ
พี่มิ้นตักให้ตัวเองกินอย่างเดียวทุกคน
ใช่พี่ตักกินเองดิพี่ไม่ได้ตักให้พี่กวางกินหน่อย
ไม่ ให้พี่กวางกิน
ไม่ได้ตัดเล็บหรอก
10 วิอย่าลืมมันนานโพด
ไงเราซ้อมก่อน
มันนานโพด
ซ้อมก่อนเหรอ
ไม่ซ้อมดิ
ตุ๊กตายางก็มีหัวใจใช่เนี่ยเขาเป็นตุ๊กตายางเขาจะเป็นมีหัวใจมากๆเลยนะทุกคน เขาเป็นตุ๊กตายางนะ ใครไม่ดูนี่ถือว่าพลาดนะเนี่ย ไม่ได้ทำงานหรอก
ทำแต่ว่าผอ.ไม่อยู่ผอ.เขา แก๊งไอติม นึกว่าสาวเชียงใหม่
เขาเป็นตุ๊กตายาง
เอาสาวเชียงใหม่มาเหรอ
เขาเป็นตุ๊กตายาง
สาวเชียงใหม่มาโอ้ยอะไรนี่
คิดถึงอ่ะโอ้ย ไม่ได้ไง ถึงนะ
พี่มิ้นน่ะโจมตีเก่งนะทุกคน
อ๋อคิดถึงนะ
โอ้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  อะไรนี่ คิดว่าจะอยู่ห้องซักผ้าซักผ่อนให้
อะไรคือซักผ้าซักผ่อน
อ๋อไม่ได้มาเพื่อซักผ้าให้หรอ
อะไร อะไรคือซักผ้าซักผ่อนทุกคน น่าอ้วนวะ
นั่งดีๆเขาจะไปแล้วเนี่ย
เขาจะไปแล้วเหรอ
เออ
โอ้ยตัวอย่าเพิ่งไปจากเขาได้ไหมอะเขาคิดถึงตัวอยู่เลยนะ โปรดอย่าไปจากฉันจงทิ้งฝันที่มีให้รักจริง
อย่างวะอย่างวะ
เมื่อไหร่เดี๋ยวจะเลิกงานเนี่ย
นู่นแหละ4 โมง้
โอ ยแล้วเราหิวข้าวจะซื้อโกโก้ให้เรากินก่อนนะ
ให้เดี๋ยวเอาเข้ามาให้
โอ้ยน้อง นี่จะเที่ยงแล้วนะงั้นเราก็ยังไม่ต้องอาบน้ำนะ แล้วเราต้องไปเอาเสื้อผ้าตอนไหนนะ
บ่าย
มันต้องไปคนเดียวหรอ โปรดอย่าไปจากฉั
เอ้ยเดี๋ยวออกไปด้วยเดี๋ยว
นไม่เอาไปหลังเลิกงานได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ทำไม ไม่เอาเสียงานเสียการ
ไม่คือเธออยู่เฉยๆเธอก็แพ็คเสื้อให้น้องไปส
ไม่เอา ไม่เอาเถอะ
ิ ทำไม
กิ๊กพี่สวยปะ
ดีจะไปละ
นั่งดีๆกิ๊กจะไปแล้วเดี๋ยวแฟนจะมา
อีกไปละ ไม่ตัวร้อนล่ะ
ท้องเสียดิ
จริงเหรอ ก็ซื้อยาให้
ไม่เอาไม่กินยา
เดี๋ยวโดนแบนนะ
โดนแบนไม่แบนหรอกที่มีอยู่ก็ไม่ได้พองเท่าไหร่หรอก
เหรอ
ที่มีอยู่ก็แบนอยู่
เหรอไหนดูสิ
ของดูของเธอเนี่ยไหนดูสิ โอ้ยพี่ต้องมาแพ็คเสื้อนะทุกคน
เดี๋ยวไปเอาเสื้อมาให้พี่มิ้นนะ
โอ้ยทุกคนพี่ต้องไปแพ็คเสื้อนะ
ได้ประมาณไม่ถึง100หรอกวันเนี้ย เพราะว่าดูจากท่าคนแพ็คแล้วสภาพนี้ไม่น่าจะถึง100คน
เดี๋ยวเอาน้ำเด็ดตัวมาก็สวยแล้ว
เออจ้ะจ้ะสวยจ้ะ
ชอบเวลาพี่สองคนอยู่ด้วยกัน เฮ้ยทุกคนเนี่ยกิ๊กพี่แฟนพี่ยังไม่มาเดี๋ยวพี่จะไปหาเนี่ยกิ๊กพี่ แต่เขาเป็นตุ๊กตายาง
แต่ว่าเวียนหัว ทำอะไร
คิดถึงนะเข้าไปแล้วดีกว่าไปแล้วนะทุกคน
อยู่กับน้องไป
ขอ ไม่หอมแก้มแฟนก่อนเราก็จะไปแล้ว
เออ หอมแก้มหันแก้มดิหันหน้ามาทำไมล่ะ
ไม่เห็นเธอเห็นแค่แก้ม
นี่ ไม่เห็นเรา เรายืดไปไม่ได้ เขิน
เอาแล้ว
ทุย
วัด
โอ้ โอ้โอ้โอ้
แล้ว
ทำไมต้องบังคับด้วยอ่ะเมื่อคืนยังบังคับไม่พอเหรอ
ทำไมเธอ
หมายถึงบังคับให้ไปกินชาบูอ่ะ อุ้ยอย่าหันมาสิ
กับมือมันก็หันตามกล้องหรือว่า
ไปแล้ว
โอ้ยหอมแก้มคุณ
ไม่ คนไม่อาบน้ำอ่ะ
ทำกันมา เดี๋ยวค่อยอาบ
ไม่อาบน้ำอ่ะ
เห็นข้างเดี๋ยวทุกคนจะเห็น
ไปแล้วนะ
หอมแก้มคนเร็วๆ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เห็นเอาแค่นี้เอาหอมแก้มมา
จะเห็นอะไรล่ะ
เอาเร็วๆหนึ่งสองสาม
เหมือนคนไม่อาบน้ำดิผมก็ไม่สระเนี่ย
เอาหอมแก้มก่อน
ผมก็ไม่สระเด้อ ทุกคนบ๊ายบาย
เฮ้ย
เฮ้ย
หอมแก้มก่อนเนี่ย อ่ะไม่ได้ไง เร็ว ไปละเราก็จะไปด้วยบ๊ายบาย
เอา
อยากกินข้าวแล้วนะ
กินข้าวเหรอเลิกกินข้าวเหรอ
พ่อจะมายัง พ่อจะมายัง
ก็จะมาแล้ว กินข้าวเหรอแล้วตอนเที่ยงกินอีกไหม
กินดิ
แล้วกลางวันตอนเย็น
กิน
ก็กินเหรอ ทำไมเป็นคนอ้วนนะ
ก็ต้องกินไงเพราะอ้วนไงเพราะหิวข้าวมากๆ
ข้างสองชั้นแล้วนะ
แต่รักแค่คนเดียวนะ
เมื่อกี้ยังบอกกิ๊กอยู่เลย
ถึงแม้คางจะสองชั้นแต่เราก็รักรักเดียวนะ
โอ้จ้า เนี่ยว่ะทุกคน ฝันดีนะคะอ๋อไม่ใช่ เอาไม่ใช่ไลฟ์กลางคืนเยอะไปหน่อย
จะมาตอนไหนอ่ะ
อะ
จะมาตอน
แล้วข้างในจะมา
อย่ามากอดเขาอย่างนี้เขาใจไม่ดี
ใจไม่ดีว่ะสัตว์
เขาใจ
แล้ว
โอ้ยโกโก้เขา
ระวังหกนะ
บ๊ายบาย ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวขับรถไปหาพี่กวางก่อนบ๊ายบาย